สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 4 EP เหมือนเดิม เป็นทีเด็ดตัวเน้นชุดเน้นเดี่ยว และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างชัตตาโดเน็ตกับอันเวิร์ดหรือรอยัลอันเวิร์ดนี่แหละ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูลดูแฮนดิแคปกันชัคตาโดเน็ตกับรอยัลอันเวิร์ดนะแข่งขันกันตอนเที่ยงคืน 45 ชัคตาโดเน็ตต่อที่ครึ่งลูก-5 ชัคตาโดเน็ตกับอันเวิร์ดเป็นทีมกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม H นะกลุ่ม H Home นะ กลุ่มนี้มีบาร์ซ่านำปอร์โต้ตาม 9 คะแนนเท่ากันต่างแค่ประตูได้เสีย และแน่นอนครับ 2 ทีมนั้นเจอกันเอง ผลไม่รู้จะออกมาทางไหนนะซึ่งผลเกมนั้นจะมีผลต่อเกมนี้ด้วยเหมือนกัน แต่จะมีผลในเกมสุดท้าย ตอนนี้ชัคตาโดเน็ตเป็นทีมอันดับที่ 3 ในกลุ่มแต่มี 6 คะแนนครับรอยัลอันเวิร์ดเป็นทีมอันดับที่ 4 ไม่มีคะแนนเลย ประเด็นคือชัคตาโดเน็ตจะต้องเอาชนะรอยัลอันเวิร์ดในเกมนี้ให้ได้ ถ้าชนะได้พวกเขาจะมี 9 คะแนน และเกมสุดท้ายไปวัดกับปอร์โต้ ซึ่งในกรณีนี้ก็ต้องดูว่าปอร์โต้เกิดอะไรขึ้นกับบาร์ซ่า แพ้บาร์ซ่าไหม เสมอ หรือว่าชนะโอ้ก็ต้องว่าเรียกว่างูกินหางกันพอสมควร แต่แน่ๆ เป้าหมายของชัคตาโดเน็ตเกมนี้คือต้องชนะรอยัลอันเวิร์ดให้ได้ ในขณะที่รอยัลอันเวิร์ดนั้นไม่มีลุ้นอะไรแล้ว เพราะมี0คะแนน ยากมากที่จะมาแบบชนะใน2เกมหลังสุด เพื่อจะมี6คะแนนเนี่ย เป็นไปได้ยาก แต่เรื่องของศักดิ์ศรีจะยอมแพ้แบบแพ้ทุกเกมเลยไหม จบกลุ่มมาเรียกว่าเล่นกัน6เกม แพ้ทุกเกมมี0คะแนนมันก็น่าอายอยู่นะจุดนี้รอยัลอันเวิร์ดอาจจะเน้นนิดนึงก็ได้นะเพื่อที่หวังจะมีคะแนนบ้างอ่ะติดไม้ติดมืออ่ะเอาแหละนี่คือข้อมูลพื้นฐานและความต้องการและเงื่อนไข ผลงานของชัตตาโดเน็ตในช่วง 5 เกมหลังสุดก็ไม่ได้ดูดี ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 การลงทุนกำไรไป 2 เกมขาดทุน 2 เกม ส่วนรอยัลอันเวิร์ดผลงาน 5 เกมหลังสุดออกจะดูดีกว่าเจ้าบ้านด้วยซ้ำชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 กำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกม นะแต่มันก็วัดอะไรกันลำบากนะเพราะว่าลีก ยูเครนก็เรื่องหนึ่งลีกเบลเยียมก็เรื่องหนึ่ง นะคู่แข่งความสามารถมันก็แตกต่างกันไป แต่เอาที่ในรายการเนี้ยสถานการณ์ในกลุ่มตอนเนี้ยในกลุ่มเฮดโฮมตอนเนี้ย มันเป็นอย่างที่บอกครับว่าชัคตาร์โดเนตยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบได้ นะยังมีลุ้นผ่านเข้ารอบได้ ในเกมสุดท้ายแต่ต้องชนะเกมนี้ให้ได้ก่อน ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5รายเชื่อใจชัคตาร์โดเนตครับ ราคาพูนี้ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องชัคตาร์โดเนต5รายครบถ้วนปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ5รายครบถ้วน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องรอยัลอันเวิร์ดทีมเยือน5รายครบถ้วน พูเลือกชัคตาร์โดเนต แฮนดิแคปครึ่งลูกของชัคตาร์โดเนต เจ้า4จาก5รายก็ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ1รายไม่ได้เห็นสวนนะครับแต่ว่าพวกเขาไม่ได้ขยับราคานิ่งๆในขณะเดียวกันในช่องบอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย4ราย1รายก็นิ่งๆไม่ได้ขยับราคาอะไร เพราะนั้นด้วยพูด้วยแฮนดิแคปนี้ยังคงเชื่อใจชัคตาร์โดเนต จะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ ซึ่งเป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับชัคตาร์มากๆจะได้ลุ้นในเกมสุดท้ายหรือไม่ก็คือเกมนี้แหละ ต้องชนะให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในแมตช์ปิดท้ายส่งท้ายรอบคัดเลือก เมื่อรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าในแง่ของผลงานเนี่ยอาจจะดูสู้รอยัลอันเวิร์ดไม่ได้ แต่ถ้าดูผลงานในกลุ่มในความ ที่มีโอกาสผ่านเข้ารอบได้เนี่ยมันเป็นแรงจูงใจในการเล่นนะ วางใส่ต่อชัคตาร์โดเนต เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2ใน EP 2 ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้นะครับอยู่ต่อชัคตาร์โดเนต ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1 ใครยังไม่ได้ฟัง EP 3 ใครยังไม่ได้ฟัง EP 4 ฟังกันให้ครบครับฟังกันให้ครบ ไม่เชื่อ ก็ไม่ต้องตามจะเชื่อก็ตามแต่ที่แน่ๆถ้าท่านฟังครบจากข้อมูลของพวกเรา ท่านจะได้อะไรครับรู้ข้อมูลพื้นฐาน5เกมหลังสุดเป็นยังไงการลงทุนเป็นยังไงการเจอกันเป็นยังไงคู่กับแฮนดิแคปของ4คู่นี้มันเป็นยังไง อย่างน้อยก็มีข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ ขอให้ท่านโชคดีร่ำรวย